สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเนเน่นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากแค่อยากจะเอารถ โตโยต้าวีออส ที่สำคัญเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์แมนนวลด้วยนะ แล้วราคาเนี่ย ย่อมเยาสุดๆ ผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะพี่ แล้วภายในเนี่ยดูสะอาดสะอ้าน และนี่มานั่งตรงช่วงด้านหลัง โอ้โห คือด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยแหละ เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากได้งบแบบผ่อนน้อยๆ ผ่อนสบาย นักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่หรือว่าเพิ่งทำงานอยากได้รถผ่อนน้อยผ่อนสบายต้องคันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาชมด้านในกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเบาะสกปรกเนี่ยเราไม่กล้าเอามาขายลูกค้าแน่นอนนั่น มันต้องสะอาดแล้วมันต้องฟอกเบาะทำความสะอาดให้ลูกค้าอย่างดี เบาะยันเพดานด้านบนน่ะ คือเราเราไม่ทิ้งคราบสกปรกไว้ให้ลูกค้าเสียเสียอารมณ์หรอกเวลามารับรถใช่ไหมอ่ะเริ่มกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะพี่ แล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่าของเราคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ก็มีห้าเกียร์ห้าสปีดนะคะ นี่คือรูปลักษณ์ภายในของรถคันนี้เนี่ยเขาเขาออกแบบมาแบบคลาสสิกอยู่แล้วนะคะ ตัวคอนโซลหน้าก็เหมือนกันอ่ะดูดูช่องคอนโซลหน้านะคะ ก็สามารถเสียบสาย ยู เอส บี เล่น ดี วี ดี ต่างๆได้เลยนะคะพี่ และสำหรับตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าเท่านั้นเองนะพี่ โอ้โห ใช้งานซะน้อยมาก ถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ความปลอดภัยเนี่ยมีครบแน่นอน แอร์แบ็กคู่หน้า ตัวนี้มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะพี่สังเกตดูง่ายๆว่าเขาจะทำมาแบบเป็นรูเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีเวลาเราจอดรถแบบแดดร้อนๆอะไรแบบนี้นะคะ นี่ทั้งสองฝั่งเลย แต่เบาะเนี่ยตึงมากนะ คือเบาะแบบเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยอ่ะพี่ คือสภาพ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละอ่ะนี่แล้วด้านหลังนะคะ ตัวนี้ นั่งด้านหลังอยู่แล้วก็รีวิวด้านหลังไปเลยนะคะ ตัวด้านหลังก็เหมือนกันทำมาแบบเบาะเป็นรูแบบเนี้ยไม่ให้มันร้อนเกินไปอ่ะ แล้วหมอนรองคอก็มีสองใบนะคะ ซ้ายกับขวามีสองใบ ด้านหลังสามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนด้วยกัน เห็นไหมฝ้าเพดานด้านบนเนี่ย โอ้โห สะอาดเอี่ยมอ่องเลยแหละ คือใหม่มาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านนอกกันต่อดีกว่า เดี๋ยวจะพามาชมโฉมด้านนอกของ โตโยต้าวีออส หนึ่งจุดห้า E คันนี้กันก่อนนะคะ ตัวสีเนี่ยเป็นสีเดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำนะคะพี่ แล้วตกแต่งมาด้วยโครเมียม ตรงกระจังหน้านะคะ สามขีด ด้านล่างเป็นช่องระบายอากาศเลย แล้วตัวนี้ตกแต่งมาใส่ไฟตัดหมอกมาให้ด้วย โอ้โห และพิเศษสุดพี่สังเกตไหมว่าเราจะใส่ สเกิร์ตให้ลูกค้ารอบคันเลย ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังโอ้โหตกแต่งมาให้สวยมาก ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมๆนะคะพี่ตัวล้อเป็นล้อเดิมๆล้ออลลอยขอบ สิบห้า นิ้วจากโรงงานเลยนะคะ นี่ล้อสวยๆนะขับได้นิ่มมากตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ด้วยนี่แล้วถัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงประตูหลังนะคะนี่ ตรงประตูเนี่ยเขาก็จะเล่นแถบให้นิดนึงนะคะ นูนๆมาเป็นแถบโครเมียมด้วยโอ้โหเพื่อให้รถเนี่ยมันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ เบ้ามือจับตกแต่งมาด้วยโครเมียมนี่ของ วีออส เลยนะคะ และก็กันศาสตร์นะคะ ใส่มาให้สี่บานเลย ซ้ายขวาหน้าหลังรถปี สิบเอ็ด ก็จริงแต่เราแกะให้ดูเลยพี่ นี่เม็ดอาร์ตทุกจุดมีครบนะคะ ถ้าเกิดว่าเรียบเนียนไปเนี่ยแสดงว่าด้านข้างเนี่ยโดนชนมาแน่นอนนะพี่ แต่ตัวนี้เนี่ยยืนยันเลยแล้วก็ confirm เลยนะคะ มาแกะแงะงัดดูได้ว่าของเราเนี่ยรถไม่ผ่านการชนข้างชนหน้าชนหลังมาอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดด้านหลังให้ดูนะ นี่ด้านหลังเปิดมาปุ๊บ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยกว้างมากกว้างมากจริงๆ แล้วก็อย่างที่ confirm ไปเมื่อตะกี้นะคะ พี่ว่ารถก็ไม่มีชนด้านหลังมาแน่นอนอ๋อ spare ยางอะไหล่อุปกรณ์ แม่แรงแม่แรงจะอยู่ตรงฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างนะคะ อยู่ใต้เก้าอี้เลย แล้วก็ประแจจะอยู่ตรงนี้ นี่ยาง spare ยางอะไหล่ยังใหม่เลย แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่อพี่ใช้เล็บของเราเนี่ยกดจิ้มดูได้นะ จิ้มดูได้นะ ก็คือถ้าเกิดซิลิโคนแบบนิ่มๆแบบนี้แสดงว่ารถเนี่ยยังเดิมๆนะพี่รถไม่โดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พาชมรถแบบรอบคันกันแล้วเนี่ยสนใจกันหรือยัง ถ้าสนใจเนี่ยกดจองมาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่เดี๋ยวมาบอกสเปคคันนี้กันเลย ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี ตัวรองท็อป ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคะ ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาท ฟรีภาษีพรบรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ เราดูแลให้หมดเลยถ่ายน้ำมงน้ำมันเนี่ย สองหมื่น กิโลจัดไปได้เลยนะคะพี่ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้รีบโทรโอนจองมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อยากได้รูปรถแบบเต็มๆเนี่ย add ไลน์มาได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด เบอร์นี้ทั้งโทรทั้งไลน์นะคะพี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกราบสวัสดีค่ะ